สวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์อินดีคำจากบริษัท Precision Tooling Service คุณสามารถตรวจสอบได้อย่างไรว่าเครื่องจักรหรือเครื่องมือวัดอย่าง CMM ของคุณ สามารถทำงานได้ถูกต้องแม่นยำตามคุณภาพที่คุณต้องการ วันนี้เรามี solution ง่ายๆที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้มาเล่าให้ฟังครับ Renishaw XL แปดสิบ Laser Interferometer คือเครื่องมือที่ใช้ตรวจสอบความเที่ยงตรงที่คุณต้องการ Laser XL แปดสิบ ใช้ระบบออปติกหรือแสงในการวัดความตรงของ table เครื่องจักรผ่านแสงสะท้อน Laser XL แปดสิบ มีความแม่นยำบวกลบ ศูนย์จุดห้า ppm ในการวัดแบบ linear ได้ถึง แปดสิบ เมตร ซอฟต์แวร์สามารถใช้งานได้ง่ายและวัดได้รวดเร็ว ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาและพกพาสะดวก มีการรับประกัน สาม ปี หรือซื้อเพิ่มเป็น ห้า ปีได้สำหรับลูกค้าที่สนใจทางเรามี Renishaw XL แปดสิบ ไป demo ให้คุณฟรี สามารถติดต่อกลับหาเราได้ที่ ไลน์ แอท พี ที เอส ซี